ก่อนเห็น เห็นไหม
ก่อนเห็นไม่เห็นครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องมีสิ่งที่กระทบตา ถ้าไม่กระทบตาอย่างสิ่งที่อยู่ข้างหลังเนี่ย จะทำให้เห็นสิ่งนั้นได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อะไรที่ปรากฏทางตาต้องสิ่งนั้นกระทบตาได้ เห็นเสียงไม่ได้ เพราะเสียงกระทบตาไม่ได้ แล้วตาอยู่ไหนคะ
ตาถ้าถ้าตอบทั่วๆไปก็คือตาตาอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าเห็นตาตัวเองไหมไม่เห็นนะครับ
ค่ะ มีตาใช่ไหมคะ
ตาครับ
ค่ะ จะมีใครเห็นตาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ ต้องคิดละ ค่ะ บางคนก็บอกว่าเห็นได้สิ ก็ทุกคนก็เห็นตา แต่ทุกคนไม่ได้เห็นตา ไม่มีใครจะเห็นตาได้เลยทั้งสิ้น เพราะสิ่งที่ปรากฏและเห็นได้คือสิ่งที่สามารถกระทบตาได้